ตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กองทัพของอูฮู ศิษย์พี่เซียนเยาทะยานกายขึ้นขวางเฉินอีไว้ บุตรผู้แบกหลิงอินเดินกายไปทางยอดเขาด้วยกันกับเว่ยถิงอย่างรวดเร็วหลิวเจินเอ๋อหันมองศิษย์พี่เซียนเยาอย่างเย็นชา เจ้าคือศิษย์ที่ถูกทำร้ายให้ออกจากการประลองทั้งๆที่ยังไม่ทันลงสนามคนนั้นไม่ใช่หรือ ความสามารถไม่มากแต่ขวัญกล้าไม่เบา ศิษย์พี่เซียนเยาเอ่ยอย่างสงบนิ่งว่า จัดการพวกเจ้าสองคนความสามารถเพียงเท่านี้ของข้าก็มากพอแล้ว หลิวเจินเอ๋อหัวเราะเยาะขึ้นจมูกหวัดดี นางไล่ฟันศิษย์พี่เซียนเยา สิ่งที่ทำให้หลิวเจินเอ๋อประหลาดใจคือนึกไม่ถึงว่าศิษย์พี่เซียนเยาจะรับกระบี่ของนางได้อย่างสบายๆ คิ้วเรียวของนางขมวดมุ่นพันพลิกข้อมือ แล้วฟันแนวขวางใส่ลำคอของอีกฝ่ายต่อ ศิษย์พี่เซียวเยาอีกมือต้านข้อมือของนางก่อนจะจีบนิ้วดีดใส่ข้อศอกของนาง แขนนางพันชาดิกแม้แต่อาวุธก็ยังร่วงหล่น เฉินอีเห็นว่าท่าไม่ดีรีบใช้วิชาตัวเบาคว้าหลิวเจินเอ๋อถอยออกมาสองจังหลิวเจินเอ๋อสูดหายใจลึกศิษย์พี่สี่เฉินอีสายตาลุ่มลึกทอดมองศิษย์พี่เซียนเยา เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ข้าจะสู้กับเจ้าเอง ประโยคแรกนั้นเอ่ยกับหลิวเจินเอ๋อประโยคหลังเอ่ยกับศิษย์พี่เซียนเยาศิษย์พี่เซียนเยาเอ่ยได้ เฉินอีเอ่ยเสียงเย็นหากเจ้าแพ้ข้าจะจับพวกเจ้าเข้าคุกมรณะของกลุ่มพันธมิตรมือสังหาร ศิษย์พี่เซียนเยาเอ่ยว่าหากเจ้าแพ้เราเฉินอีเอ่ยข้าจะถือเสียว่าวันนี้ไม่เคยพบเจ้าหลิวเจินเอ๋อสีหน้าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยศิษย์พี่สี่พวกเขามากลุ่มพันธมิตรมือสังหารจะต้องมีแผนร้ายแน่เมื่อหลิวหลังที่กำลังปะมือกับบุรุษพันหน้าพึมพำว่าแผนร้ายกับปู่เจ้าน่ะสิก็บอกว่ามาช่วยเจ้า อาจารย์ของพวกเจ้าจะโดนลอบสังหารแล้วพวกเจ้ายังไม่รีบไปขวางอีกหลิวเจินเอ๋อขึ้นเสียงเย็นพวกเจ้านำสิมือสังหาร อธิบายไปก็เปล่าประโยชน์ทำได้เพียงสู้เท่านั้นเว่ยหลิวหลังบุรุษพันหน้าหนิงหรูเฟิงและจิงอี้ต่อสู้กันอุตลุดเฉินอีก็เริ่มต่อสู้กับศิษย์พี่เซียนเยาเช่นกันสองเดือนมานี้เหล่าศิษย์ของเจียงกวนเชาต่างไม่ออกไปรับงานใดๆนอกจากผลัดกันลงเขาไปซื้อยาแล้ว เวลาอื่นๆล้วนปิดด่านฝึกยุทธทั้งสิ้นวรยุทธ์ทุกคนจึงเพิ่มพูนขึ้นหากวันนั้นที่ไปช่วยซูเสวียนได้เจอกับหลิวเจินเอ๋อกับเฉินอีในวันนี้พวกเขาอาจไม่ได้ราบรื่นเช่นนี้ศิษย์พี่ใหญ่ระวังตัวด้วยเว่ยหลิวหลังตกอกตกใจกับการประมือของทั้งสองคน อีกเพียงครึ่งชุนกระบี่ของเฉินอีก็จะแทงโดนแขนของพี่เซียนเยาแล้วทว่าศิษย์พี่เซียนเยากลับไร้ความตื่นตระหนกใดๆทุกอย่างเหมือนกับอยู่ในการคาดหมายของเขาหมดจู่ๆเขาเบี่ยงกายบีบข้อมือของเฉินอีไว้เปลี่ยนด้ามกระบี่จากมือขวาไปยังมือซ้ายก่อนฟันคมกระบี่ของเฉินอีสะบั้นนึกไม่ถึงว่ามือซ้ายของเขาจะร้ายกาจกว่ามือขวาเขาซัดฝ่ามือใส่ศิษย์พี่เซียวเยาหนึ่งฝ่ามือศิษย์พี่เซียวเยาผลักอย่างว่องไว เจ้าเป็นคนแรกที่บีบให้ข้าใช้มือซ้ายเฉินอียังไม่ใช่ศิษย์ที่เก่งกาจที่สุดของเจียงกวนเชาเขายอมรับในความเก่งกาจของพลมิตรมือสังหารหลิวเจินเอ๋อแววตามีประกายประหลาดใจว่าพันตั้งแต่อาจารย์บาดเจ็บกลับมาศิษย์พี่ซีก็หมั่นเพียรฝึกยุทธ เป็นหนึ่งในบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหมดที่ก้าวหน้ามากที่สุดคิดไม่ถึงว่าจะถูกศิษย์เอกของ อินซวงฟันอาวุธหักสะบั้นในกระบี่เดียว นางขมวดคิ้วเอ่ยว่าศิษย์พี่ซีข้าช่วยท่านเองเฉินอีเอ่ยนิ่งๆว่าไม่ต้องนี่เป็นการต่อสู้ระหว่างข้ากับเขากลุ่มพันธมิตรมือสังหารมีลำดับอาวุโสที่เข้มงวดมาก ถ้อยคำของศิษย์พี่นางไม่ฟังไม่ได้ นางหันไปมองศิษย์น้องเจ็ดกับศิษย์น้องแปดตัดสินใจช่วยพวกเขากำลังจัดอีกสองคนของวังร้อยบุปผาแทน หนิงหลูเฟิงต่อสู้อย่างเปิดเผยแต่ความจริงแล้วกำลังอ่อนข้อให้ เมื่อเห็นว่าบุรุษพันหน้ากำลังหมดเรี่ยวแรงแล้ว ไม่คิดว่าเลียวเจินเอ๋อจะเข้าร่วมอีกวงหนิงหลูเฟิงเข็ดฟันช่วยไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้วจริงๆ โอ๊ย เขาล้มลงกับพื้นศิษย์พี่หญิงช่วยข้าด้วยเลียวเจินเอ๋อ กระบี่กำลังจะฟันจิงอี้อยู่รอมร่อแล้ว นางชักกระบี่คืนอย่างโมโห ใครให้เจ้าแอบอู้ไม่ยอมตั้งใจฝึกยุทธให้ดี มีหนิงหลูเฟิงคอยประนีประนอมเลียวเจินเอ๋อจึงโดนทวงแข้งทวงขาบ่อยๆ ใช้ศักยภาพทั้งหมดไม่ได้เสียทีเวยหลิวหลังกับจิงอี้ก็ผสมโรงเช่นกัน ครั้นมีโอกาสลอบโจมตีถึงชีวิตใส่บุรุษพันหน้ากับเลียวเจินเอ๋อก็ไม่ได้ลงมือสังหารสักครา ทั้งสองฝ่ายเสียเวลากันอยู่เช่นนี้ กลับเป็นการต่อสู้ระหว่างเฉินอีกับศิษย์พี่เซียวเหยาที่เข้มข้นยิ่งขึ้น แต่ละกระบวนท่าล้วนเป็นท่าไม้ตายทางด้านกุยปูเวยถิงและหลิงอิน หลังจากออกมาอย่างรวดเร็วเพียงไม่นานก็เจอกับโยมิงศิษย์คนที่สามของเจียงกวนเฉาโยมิงได้ยินเสียงการต่อสู้ตรงเชิงเขา จึงเร่งรถมาดูให้รู้ความโดยเฉพาะ ครั้นเห็นสภาพทั้งสามคนเหงื่อไหลเต็มหน้า ก็เดาได้แล้วว่าผู้มาเยือนมีเจตนาร้ายโยมิงหันมองเว่ยถิงกับกุยปู้ เจ้าไม่ใช่ผู้โซชิว และเจ้าไม่ใช่องครักษ์ของจวนเจ้าเมืองที่เจ้าแบกนั่นก็ไร้วรยุทธ์กุยปู้เอ่ยกับเว่ยถิงว่าเสี่ยวซีพวกเจ้าไปก่อนเลยเว่ยถิงเอาลิงอินมาแบกเองได้พี่ใหญ่ระวังตัวด้วยคนผู้นี้ค่อนข้างเซ้าซี้กุยปู้เอ่ยนิ่งๆว่ากระบี่เฟิงโหของข้ายังไม่เคยเจอคนเซ้าซี้มาก่อนเว่ยถิงแบกลิงอินเดินไกลผ่านโยมิงไปโยมิงไม่ได้ขัดขวางลิงอินเอ่ยว่าข้าเดินเองได้เว่ยถิงเอ่ยข้าแบกเจ้าไวกว่าลิงอินถามเจ้าจะรีบร้อนเพียงนี้เป็นห่วงชีวิตของเจียงกวนเฉาหรือกังวลอย่างอื่นกันแน่เว่ยถิงหลีตาเอ่ยข้าไม่วางใจชยาโฮอี้เขามันคนเสียสติไม่มีใครรู้ว่าจู่ๆเขาจะทำเรื่องบ้าระห่ำอะไรขึ้นมาจัดการเรื่องของกลุ่มพันธมิตรมือสังหารโดยไวเพื่อตัดปัญหาดีกว่าเว่ยถิงเป็นคนรอบคอบระมัดระวังความจริงได้พิสูจน์แล้วว่าความกังวลของเขานั้นถูกต้องในขณะที่ซูเซียวกลับจากสำนักเชียนจีได้ไม่นานลู่เอาเทียนก็นำข่าวมาบอกว่าชยาโฮอี้เพิ่งออกคำสั่งรวมตัวเรียกสำนักต่างๆบนเกาะยามโยคณีโจมตีวังร้อยบุพายามโยคณีล่วงหน้าตั้งสิบสองชั่วยามเต็มๆซูเซียวกำหมัดชูเฟยเฟิงกับองค์หญิงหุยอันนั่งอยู่ในห้องเว่ยชิงไปทำงานแล้วบุญตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เราศิษย์แบ่งกันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งเสร็จแล้วก็เปลี่ยนอีกกลุ่มมีเพียงเขาที่อยู่ตลอดไม่ได้หลับตาลงเลยสักครา ชูเฟยเฟิงถามอย่างฉงนว่าข่าวของโหลไท่หูยินผิดพลาดหรือชยาโฮอี้เปลี่ยนใจกระทันหันซูเซียวคุ้นคิดก่อนเอ่ยน่าเปลี่ยนใจกระทันหันไอ้คนเสียสตินางเชื่อถือในคุณธรรมของโหลไท่หูยินแม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกันแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้สนใจจะหลอกลวงนางที่เป็นผู้อ่อนอาวุโสกว่าคงต้องกล่าวว่าคนบ้าอย่างชยาโฮอี้บ้าจนถึงจุดสูงสุดแล้วจริงๆทำอะไรไร้หลักเกณฑ์ไปหมดองค์หญิงหุยอันถามว่าเจ้าหวังอินออกไปตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่กลับมาเลยจะเป็นอะไรไปหรือไม่ชูเฟยเฟิงก็ค่อนข้างเป็นห่วงเช่นกันข้าค่อนข้างคุ้นเคยกับสำนักเทียนอี้ข้าไปดูหน่อยดีกว่าซูเซียวหยุดเว้นก่อนเอ่ยอย่างจริงจังว่าพี่สะใภ้ใหญ่จากวรยุทธ์ของท่านแม่เจ้าวังหากนางเจออันตรายเกรงว่าท่านไม่สามารถช่วยอะไรได้ ให้อูฮูไปดีกว่า อูฮูสะดุ้งโหยงปู่ย่ามันเถิด เจ้าวังเทพเซียนยังรับมือไม่ได้ ข้าจะไปตายเอาหรือ สูเซียวอาหารนกสิบเม็ด อูฮูข่มใจเอาไว้สุดความสามารถ สูเซียวยี่สิบเม็ด ไม่ให้ต่อรองแล้ว อูฮูสะบัดปีกน้อยๆยังเดือดดาลแกวก ตกลง น้องอินทรีน้องเยียว น้องกาดำ กางธงออกเดินทาง อีกาคาบธงห้าพยัคฆ์ผืนใหญ่ คุ้มกันกองทัพของพี่ใหญ่ออกเดินทางอย่างน่ายำเกรงครู่ต่อมาอูฮูขี่อินทรีทองบินกลับมาหน้าเสือตาใสถูกปีกน้อยไปมา ถามเสียงอ่อนว่าแกวกแกวกสำนักเทียนอี้อยู่ในซูเซียวเงียบ ตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบซือฮูพาอูฮูบิน เว่ยถิงแบกหลิงอินเข้ามาในกลุ่มพันธมิตรมือสังหารแล้วแน่นอนว่าไม่ได้เดินเข้าไปอย่างโจ่งแจ้ง ข้อดีที่จากวิชาตัวเบาในยามนี้ของเขานั้น จะปิดบังสิทธิธรรมดาของกลุ่มพันธมิตรมือสังหารไม่ใช่ปัญหา เจ้ารู้สึกประหลาดบ้างหรือไม่หลิงอินถามเจ้าหมายถึงอะไรเว่ยถิงเอ่ยหลิงอินนึกทวนความทรงจำพลางเอ่ยเมื่อครู่นี้โยมิงไม่ได้ขวางพวกเราไว้เว่ยถิงฝีเท้าชะงักงันชำเลืองมองเบื้องหน้าก่อนเลิกคิ้วเอ่ยโนนคำตอบมาแล้ว คันหลิงอินปรับสายตามองก็เห็นศิษย์เอกของเจียงกวนเฉาอย่างฉีเย่าที่โจมิงกล้าปล่อยพวกเขาเข้ามาก็เพราะมีคนที่เก่งกาจกว่าคอยท่าอยู่ที่นี่หลิงอินถอนใจคราวนี้ไม่จบไม่สิ้นเสียทีวางข้าลงเถิดเว่ยถิงวางหลิงอินลงฉีเย่าสายตาคมกริบถามว่าเจ้าวังน้อยแห่งวังร้อยบุปผาเหตุใดไม่เผยใบหน้าที่แท้จริงหลิงอินถอดหน้ากากหนังมนุษย์ออกยัดใส่อ้อมแขนเว่ยถิงไปส่งๆเว่ยถิงขมวดคิ้วมุ่นฉีเย่าหันมองเว่ยถิงที่ปลอมตัวเป็นผู้อาวุโสชิวแล้วก็เจ้า บุตรตระกูลเว่ยเว่ยถิงเอ่ยยังไม่ยี่ระว่าเรียกเขาว่าแม่ทัพเว่ยเฮ้อฉีเย่าแค่นเสียงเย็นพวกเจ้ายังกล้ามาเหยียบกลุ่มพันธมิตรมือสังหารอีกมาตายกันหรือไรหลิงอินมองเขานิ่งๆพวกเรามาเจรจาสงบศึกกับกลุ่มพันธมิตรมือสังหารฉีเย่าเอ่ยเสียงเย็นเจรจาสงบศึกหลังจากทำร้ายอาจารย์ข้าเกือบตายนะเลยเว่ยถิงเอ่ยอาจารย์ของพวกเจ้าเป็นคนไปฆ่าพ่อข้าก่อนแท้ๆดาบกระบี่ไรตาพ่อข้าไว้ชีวิตอาจารย์เจ้าก็บุญล้นแล้วฉีเย่าเอ่ยถ้าอย่างนั้นข้าก็ควรซาบซึ้งในคุณธรรมของพวกเจ้าน่ะสิเว่ยถิงอยากเอื้อนเอ่ยแต่ยังไว้ตัดสินใจไม่ทะเลาะกับเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงใจแทนพ่อบ้านช้างไปพบอาจารย์พวกเจ้าแล้วกระมังเจ้ารีบไปแจ้งอาจารย์เจ้าให้เขาระวังตัวหน่อยฉีเย่าเอ่ยอย่างเย็นชาเจ้าคิดว่าข้าจะถูกพวกเจ้าล่อให้ปลีกตัวง่ายๆหรือเว่ยถิงเอ่ยอย่างจนปัญญาวันนี้ฉันได้พูดความจริงและไม่มีใครเชื่อในเราองครักษ์ที่พ่อบ้านช้างพามาด้วยเป็นสมุนของชยาโฮอี้เขาต้องการฆ่าอาจารย์เจ้าเจ้ายังไม่รีบไปช่วยคนอีกฉีเย่าสีหน้าจริงจังเอ่ยว่าอาจารย์มีคำสั่งว่าไม่ว่าผู้ใดก็ห้ามรบกวนเขา เว่ยถิงกำหมัดแน่นพวกเจ้ากลุ่มพันธมิตรมือสังหารหัวแข็งยิ่งกว่าซานูนัก ดูท่าไม่เอาชนะเจ้าก็คงผ่านไปไม่ได้ออกกระบวนมาเลยแล้วกันฉีเย่าไม่ประมาณตนหลบไปเว่ยถิงเอ่ยกับลิงอินจบก็เกร็งกล้ามเนื้อขาของทั้งสองข้างย่อเอวทะยานกายขึ้นซัดหมัดใส่ฉีเย่าด้วยแรงมหาศาลฉีเย่าคว้ากำปั้นของเว่ยถิงไว้ด้วยมือเดียวชั่วขณะที่กำปั้นและฝ่ามือปะทะกันกำลังภายในที่มองไม่เห็นสองสายก็กระแทกสู่ร่างกายของอีกฝ่ายอย่างแรงเคลื่อนไปตามเส้นลมปราณอย่างเสิบสาน ฉีเย่าบีบกำลังภายในออกไปอย่างแรงเว่ยถิงกระเด็นออกไปตีลังกากลับหลังหัน หยุดอยู่ปลายยอดไม้จากนั้นหน้าอกเขาเจ็บแปลบกากเลือดออกมาคำหนึ่งลิงอินขมวดคิ้วฉีเย่าสีหน้าเย็นเยียบดุจน้ำแข็งหันมองเขา เจ้าบาดเจ็บอยู่แล้วนึกไม่ถึงว่ายังกล้ามาตายอีกลิงอินมองเว่ยถิงอย่างประหลาดใจเขาจำได้ว่าตอนที่เว่ยถิงซูม่อซูลีและจิงอี้ออกจากวังร้อยบุปผาไม่ได้บาดเจ็บใดๆหรือว่าตอนอยู่กับแม่มดผีบางทีระหว่างทางกลับมา อาจเกิดอะไรขึ้นซูม่อกับซูลีรังอยู่ต่อเป็นเพราะซูเวียนต้องการเลือดสองพี่น้องจริงๆนะหรือเว่ยถิงเช็ดคราบเลือดตรงมุมปากข้าก็บอกแล้วว่าข้ามาช่วยคนเจ้าไม่เชื่อข้าจะทำอะไรได้ฉีเย่ากระชับด้ามกระบี่ลิงอินเอ่ยเขาบาดเจ็บเจ้ายังจะใช้อาวุธอีกไม่รู้สึกว่าใช้ประโยชน์จากการบาดเจ็บของผู้อื่นอยู่หรือฉีเย่าเอ่ยอย่างเย็นชาข้าเป็นนักฆ่าที่ต้องการก็คือการใช้ประโยชน์จากการบาดเจ็บของผู้อื่นเขาชักกระบี่ยาวออกฟันเข้าใส่เว่ยถิงโดยไร้ปราณีแม้แต่น้อยเว่ยถิงใช้ย่างก้าวดาวตกตีลังกากลางอากาศทะยานขึ้นไปยังต้นไม้อีกต้นต้นไม้ต้นนี้ถูกฟันขาดเป็นสองท่อนปราณกระบี่ที่หลงเหลือฟันผืนหญ้าเป็นร่องลึกด้วย เว่ยถิงเสียวสันหลังวาบช่างเป็นปราณกระบี่ที่น่าสะพรึงฉีเย่าออกกระบวนรวดเร็วยิ่งไม่มอบโอกาสให้เว่ยถิงได้โต้คืนเลยสักนิดเว่ยถิงจำต้องใช้ย่างก้าวดาวตกหลบเลี่ยงอีกคนว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่เป็นการดีแน่ทันใดนั้นลิงอินก็ซัดลูกดอกดอกหลีสามเล่มใส่ฉีเย่าฝีมือต่ำต้อยฉีเย่าฟันออกไปในแนวราบลูกดอกดอกหลีถูกปราณกระบี่ทำลายเป็นผุยผงเว่ยถิงสบจังหวะถีบยอดอกเขาแต่ว่ากลับถีบโดนกระบี่เขาแทนช่างเป็นกระบวนที่ว่องไวยิ่งเว่ยถิงยืมแรงทะยานขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ด้านหลังพลิกตัวกลางอากาศดุจมังกรเจียวม้วนตัวกลับซัดฝ่ามือใส่เขาในขณะที่ฉีเย่าออกกระบี่ฟาดฟันปราณฝ่ามือของเขานั้นจู่ๆเว่ยถิงชะงักกระหังกลางอากาศซัดกริชเล่มหนึ่งออกไปฉีเย่าในตาหดเกร็งรีบเบี่ยงกายหลบ กริชเฉียดผ่านผมยาวของเขาไปผมปอยหนึ่งถูกฟันร่วงค่อยๆกำจายอยู่บนพื้นฉีเย่าสีหน้าทะมึนขึ้นกระบี่ยาวหลุดออกจากมือพุ่งเข้าใส่ดวงใจเว่ยถิงทว่าแทบจะขณะเดียวกัน เขาก็คาดเดาการป้องกันของเว่ยถิงได้เหยียบย่ำอากาศสองก้าวสักก้าวทะยานกายขึ้นปิดทางถอยของเว่ยถิงหากเว่ยถิงไม่รับกระบี่ตรงๆก็จะต้องรับฝ่ามือของเขาหลบไม่พ้นแล้วเว่ยถิงกัดฟันกรอดใช้สองแขนต้านทานไว้เขาเลือกอย่างหลังกรอบเขาได้ยินเสียงกระดูกท่อนแขนปริแตกเบาๆงานประลองใหญ่คากรคนผู้นี้ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนี้แท้ๆแต่ข้า ไม่อ่อนแอเช่นกันนั่นน่ะหากเจ้ายังไม่ออกมาอีกข้าได้ตายจริงๆแล้วนะเชื่อหรือไม่ว่าข้ากลับไปจะให้ท่านย่าซัดเจ้าฉีเย่าแววตาชะงักงันฉับพลันนั้นบุรุษอาภรณ์สวมหมวกสานก็ทะยานกายลงมาจากนภาอากาศขวาไหล่เว่ยถิงไว้ดึงเขาถอยมาด้านหลังในขณะเดียวกันก็ปะทะฝ่ามือกับฉีเย่าอย่างแรงทั้งสองปะทะกันพัน ผะกระเด็นออกจากกันทันทีเว่ยถิงคุกเข่ากับพื้นกากเลือดออกมาคำโตหากข้าไม่ตะโกนออกไปเช่นนั้นชั่วชีวิตนี้เจ้าไม่ปรากฏกายใช่หรือไม่ไปหลีเฉินถามว่าเจ้ารู้ตัวตั้งแต่เมื่อใดเว่ยถิงหอบหายใจเอ่ยว่างานประลองใหญ่ไปหลีเฉินอ๋อไวปานนั้นเชียวเว่ยถิงลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบากคนผู้นี้เจ้าเอาไปแล้วกัน ไปหลีเฉินพินิจมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าจะแน่ใจนะว่าจะไปพบเจียงกวนเฉาสภาพนี้ เว่ยถิงปาดคราบเลือดตรงมุมปากทิ้ง แววตา ลุ่มลึกเอ่ยว่าข้าจำต้องพบเขาไปหลี่เฉินเอ่ยเดินไปทางตะวันออกมีสวนดอกไม้เล็กๆอยู่เดินเลยมาเป็นประตูหลังของตำหนักหัวหน้ากลุ่ม ฉีเย่าหันมองไปหลี่เฉินอย่างฉงนเจ้าเป็นใครไปหลี่เฉินถอดหมวกสานออกเอ่ยราบเรียบว่า ไม่ได้พบกันนานนะฉีเย่าหลิงอินกับเว่ยถิงมาถึงสวนดอกไม้เล็กแล้วจู่ๆเว่ยถิงก็เท้าโต๊ะหินตัวหนึ่งไว้ค้อมตัวกักเลือดออกมาอีกคำหนึ่งหลิงอินถามอย่างประหลาดใจว่าเจ้าบาดเจ็บสาหัสเพียงใดกันแน่เว่ยถิงกัดฟันไม่ค่อยสาหัสเท่าใดหรอกหลิงอินมองร่างกายเขาที่แทบจะทรงตัวไม่อยู่นี่ยังเรียกว่าไม่ค่อยสาหัสอีกหรือเว่ยถิงเอ่ยยังไม่ใคร่ใส่ใจนักว่าไม่ตายหรอกหลิงอินล้วงขวดยาใบน้อยออกจากแขนเสื้อกว้างส่งให้เขาเอาไปเอายารักษาบาดเจ็บเว่ยถิงเช็ดคราบเลือดตรงมุมปากทิ้งไม่ต้องหลิงอินยิ่งฉงนหนักบาดเจ็บถึงเพียงนี้แล้วยังไม่กินยาอีกเว่ยถิงฝืนข่มปานที่จวนเจียนจะระเบิดออกมาจากเส้นลมปราณเอาไว้ไปกันเถิดเหลือเวลาไม่มากแล้ว ลมหนาวกระโชกแรงซื่อหูนำทางพาอูฮูและกองทัพน้อยของมันมาถึงละแวกสำนักเทียนอี้หากถามว่าซื่อหูรู้จักสำนักเทียนอี้ได้อย่างไรก็คงเอ่ยถึงสำนักเพลิงพิฆาตสองสำนักนี้อยู่ไม่ไกลกันไม่เช่นนั้นชูเฟยเฟิงคงไม่บังเอิญเจอลู่เอ้าเทียนเข้าซื่อหูไปที่สำนักเพลิงพิฆาตมักจะถูกพวกผีหิวโซเหล่านั้นจับจ้องจนขนลุกซู่ ทุกครั้งมันต้องเลี้ยวมาหน้าประตูเทียนอี้เพื่อสงบจิตสงบใจโอ้โหกระปือปีกน้อยๆแกวกแกวก ข้าเข้าไปนะเจ้าหาที่ซ่อนเอาเองแล้วกันปู่ย่ามันเถิดสำนักเทียนอี้ก็มีสุนัขล่าเนื้อผู้บัญชาการน้อยอูฮูสะบัดปีกอย่างเกรี้ยวกราดบัญชาการให้น้องอินทรีน้องเหยี่ยวและน้องอีกาดำสู้สุดชีวิตกับพวกสุนัขล่าเนื้อ ในขณะนั้นเองซื่อหูกับเชิดหน้าอันสูงส่งขึ้นอย่างก้าวด้วยฝีเท้าสง่างามเดินขึ้นบันไดมันยกกีบเท้าขึ้นกอกๆประตูใหญ่ถูกเปิดบ่าวรับใช้เห็นซื่อหูดวงตาเป็นประกายเจ้านี่เองเจ้าไม่ได้มาหลายวันแล้วจากนั้นซื่อหูก็เข้าไปอย่างสง่าผ่าเผยโอ้โหที่ทะเลาะตบตีกับสุนัขล่าเนื้อจนขนร่วงไปทั้งตัวสงสัย ตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดซื่อหูเจ๋งที่สุดณห้องลับมืดมิดอับชื้นเจ้าวังสีหน้าระเบียบนั่งสมาธิขับพิษอยู่บนพื้นนางกับจีมิงโลถูกขังอยู่ที่นี่มาหลายชั่วยามแล้วซึ่งนานเท่าใดนางไม่แน่ชัดแต่ด้านนอกน่าจะฟ้าสว่างแล้วจีมิงโลลูบคลำผนังอย่างละเอียดอีกคราก็ยังไม่อาจเปิดกลไกของห้องลับออกได้เขากระแทกหมัดใส่ผนังหินหนาเจ้าวังเอ่ยนิ่งๆว่า ข้าว่าเจ้าเก็บแรงไว้ดีกว่าจีมิงโลนั่งกลับลงพื้นอย่างหดหู่พร้อมด้วยกำปั้นเละเทะเพราะเหตุใดเจ้าหวังแค่นเสียงเอ่ยนางเป็นเจ้าแม่เจ้ามาถามข้าว่าเพราะเหตุใดอย่างนั้นหรือเมื่อคืนนี้นางมาหาจีมิงโลอยากบอกถึงความทะเยอทะยานของชยาโฮอีหวังว่าเขาจะร่วมมือกับตนต้านศัตรูกลับคิดไม่ถึงว่าจะมาเจอมารดาของเขาวางยาเขา ฝ่ามือข้างหนึ่งของนางปัดยาที่เขาเพิ่งดื่มลงไปออกมินนิงวันสบจังหวะเปิดกลไกทำให้พวกนางสองคนล่วงลงมาอย่างห้องลับด้วยกันมินนิงวานบอกว่านางทำเช่นนี้เพราะหวังดีต่อเขานางรู้ว่าเขาไม่มีทางเป็นศัตรูต่อวังร้อยบุปผาแต่หากไม่ทำเช่นนี้สำนักเทียนอี้จะกลายเป็นน้ำในตาของเจ้าเมือง รอให้เรื่องราวจบสิ้นนางจะปล่อยเขาออกมาจิมิงโลเอ่ยเสียงเบาว่าขออภัยด้วยข้าดึงเจ้ามาลำบากแล้วเจ้าหวังเอ่ยนิ่งๆไม่ต้องหรอกข้าเป็นคนมาหาเจ้าเองจิมิงโลราวกับถูกสูบเรี่ยวแรงออกไปทั้งหมดทั่วทั้งร่างไร้ชีวิตชีวาเจ้ารู้แต่แรกแล้วว่าแม่ข้าแอบทำงานให้เชียโฮอี้อย่างลับๆใช่หรือไม่ใช่น่ะสิเจ้าหวังยอมรับอย่างใจกว้างวันนี้ที่ข้ามาเพราะอยากบอกเรื่องนี้กับเจ้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรู้เองแล้วข้าเลยไม่ต้องเปลืองน้ำลายเจ้าไม่ต้องถามข้าแล้วว่าเหตุใดไม่บอกเจ้าแต่แรกข้าบอกไปตัวเจ้าเองก็ต้องยินดีที่จะเชื่อด้วยจีมิงโลไม่ได้โต้แย้งแต่ถามว่าเจ้ายังรู้อะไรอีกบ้างเจ้าวัง หันหลังที่ผนังเคลื่อนพลังถูหน้าเจ้าหมายถึงด้านใดล่ะจีมิงโลเอ่ยทั้งหมดเจ้าวังเอ่ยเช่นนั้นก็มีให้เล่าแล้วที่เกี่ยวกับมารดาเจ้าคือมารดาเจ้ามีส่วนร่วมในการทำร้ายชยาโฮชิงด้วยจีมิงโลถามว่าหากอินลินเป็นเจ้าเมืองจะยกโทษให้มารดาข้าหรือไม่เจ้าวังเอ่ยเรื่องนี้คงต้องดูว่ามารดาเจ้าได้มีส่วนร่วมในเรื่องอื่นๆอีกหรือไม่จีมิงโลเงียบไปเจ้าวังเอ่ยอีกว่าอย่าได้หวังว่าจะสวามิภักดิ์ต่อชยาโฮอี้มารดาเจ้าเคยหักหลังเขาแล้วปิดบังแผนที่ซ่อนสมบัติครึ่งหนึ่งฉบับที่หลวงปู่ฝันมอบให้นางแผนที่สมบัติถูกพวกเราครอบครองไว้ทั้งหมด ซ้ำยังใช้มันเล่นงานชยาโฮเจิงกับชยาโฮอี้ด้วยยามนี้ แผนที่สมบัติครึ่งฉบับนั้นกลับคืนสู่มือชยาโฮอี้อีกคราแล้วเขาไม่มีทางเดาไม่ออกว่าเป็นแผนที่สมบัติที่พวกเราได้มาจากมารดาเจ้าเขาไม่มีทางปล่อยมารดาเจ้าไปเดิมทีคิดว่าจิมิงโลจะถามว่าที่นางหมายถึงคือมารดาเขามีส่วนร่วมในเรื่องอื่นๆคือเรื่องใดในเลยจะรู้จีมิงโลจะเปลี่ยนเรื่องเจ้ากับตวนมู่ชีเป็นสามีภรรยากันหรือไม่ จะวังถามอย่างรำคาญเกี่ยวอะไรกับเจ้าจีมิงโลเอ่ยเสียงแผ่วบางทีพวกเราสองคนอาจออกไปไม่ได้อีกแล้วเจ้าให้ข้าได้ตายอย่างกระจ่างเถิดเจ้าวังเอ่ยนิ่งๆที่แท้เจ้ายังรู้ได้ว่าออกไปไม่ได้แล้วในเมื่อชยาโฮอี้ไม่มีทางปล่อยมินนิงวานไปย่อมต้องถอนรากถอนโคนไม่ให้บุตรชายของมินนิงวานแก้แค้นให้มารดามินนิงวานคิดเอาเองว่าแผนการน่าทึ่งหารู้ไม่ว่าทุกอย่างล้วนอยู่ในการคำนวณของชยาโฮอี้เจ้าวังเอ่ยเขามีนามว่าเว่ยซีแม่ทัพแห่งต้าโจวจีมิงโลกระจ่างแจ้งที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ถ้าหากว่าข้าสมมุตินะเจ้าวังตัดบทเขาจีมิงโลระวังเราไม่มีถ้าหากระหว่างสนทนากันจู่ๆเสียงสะเทือนก็ดังขึ้นบนหลังคาเจ้าวังรีบแนบหูกับผนังตั้งใจฟังอย่างละเอียดนางสีหน้าทะมึนขึ้นศิษย์ของเจ้าออกเดินทางแล้วพวกเราอยู่ที่นี่กันนานเท่าใดแล้วกันแน่จีมิงโลก็ฟังอยู่ครู่หนึ่งเช่นกันก่อนเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่าไม่ใช่พวกเราอยู่กันนานเกินไปเป็นชยาโฮอี้ที่เคลื่อนไหวเร็วเกินไปต่างหากไม่ได้การข้าต้องออกไปเจ้าหวังลุกขึ้นเล็งหลังคาก่อนจะซัดฝ่ามือออกไปอย่างแรงโครมหินใหญ่ก้อนหนึ่งร่วงลงมาจิมิงโลโผล่ไปหาปกป้องนางไว้พร้อมกับกลิ้งลงพื้นหินยักษ์กระแทกใส่บริเวณที่นางยืนอยู่เมื่อครู่นี้อย่างแรง พื้นสั่นสะเทือนไปหมดเจ้าหวังผลักจีมิงโลออกลุกขึ้นอีกครั้งซัดฝ่ามือใส่หลังคาต่อข้าจะดูสิว่าเจ้าหนาถึงเพียงไหนทว่าในขณะที่หินยักษ์ร่วงลงมาก้อนแล้วก้อนเล่าพื้นของห้องลับก็ปริแตกอย่างต่อเนื่องเช่นกันจีมิงโลคุกเข่าลงกับพื้นโยนตะบันไฟลงไปในรอยแยกเมื่อเห็นสภาพการเบื้องล่างชัดเจนสีหน้าเขาผันเปลี่ยนกระแทกต่อไม่ได้แล้วพื้นรับไม่ไหวชั้นล่างมันกว้างมันได้บดคนเละเทะแน่เจ้าวังกำหมัดอย่างเสียดายระวังรีบมานี่ บ่าวรับใช้กับสหายสองสามคนปกป้องซื่อหูอย่างระมัดระวังมายังภูเขาจำลองลูกหนึ่งทอดมองเหล่าศิษย์ของสำนักเทียนอี้เคลื่อนพลกันทั้งสำนักแววตามีประกายอิจฉาเรนวาบ พวกเขาเป็นเพียงบ่าวรับใช้ระดับล่างแม้แต่ศิษย์ธรรมดายังนับไม่ได้การเคลื่อนไหวของสำนักมักไม่เกี่ยวกับพวกเขา เนื่องจากโอหูที่อยู่บนหัวซื่อหูศีรษะน้อยชะเง้อยืดยาวพยายามทอดมองหลังจากศิษย์ที่เคลื่อนไหวคนสุดท้ายออกไปแล้วบ่าวรับใช้สหายของเขาจึงได้จูงซื่อหูออกมาจากหลังภูเขาจำลองบ่าวรับใช้ลูบผมซื่อหูไม่ได้เสียขวัญกระมังเธอบนเกาะกำลังจะไม่สงบอีกแล้วแต่พวกเราไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมหรอก ซื่อหูเป็นแขกประจำของสำนักเทียนอี้แรกเริ่มเขาแค่รู้สึกว่าม้าตัวนี้งดงามและอ่อนโยน นึกว่าเป็นม้าของจอมยุทธคนไหนทำให้ป้อนของอร่อยๆให้ซื่อหูแล้วก็ปล่อยซื่อหูไปเพียงไม่กี่วันซื่อหูก็มาอีกคราวนี้มันคาบต้นสมุนไพรที่พวกเขาไม่เคยพบเห็นมาด้วยหลายกิ่งนึกไปถึงว่าจะให้ผลในการรักษาอาการบาดเจ็บได้แม้พวกเขาจะเป็นบ่าวรับใช้แต่ขอแค่ผ่านการฝึกฝนทดสอบประจำปีก็สามารถเลื่อนขั้นเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการได้มีสมุนไพรที่ซื่อหูนำมาให้อาการบาดเจ็บของพวกเขาฟื้นฟูได้เร็วยิ่งขึ้นการฝึกวรยุทธ์ก็กระฉับกระเฉงขึ้นพวกเขาไหนเลยจะรู้ สมุนไพรไม่สะดุดตาที่ซื่อหูนำมานั้นคือดอกเหอซัง สิ่งของต้องห้ามของวังร้อยบุพาซื่อหูถูไถศีรษะเข้าไปมาแสดงการปลอบใจราวกับกำลังบอกว่าไม่ต้องกังวลภายหน้าเจ้าสอบเป็นศิษย์ทางการได้ก็มีสิทธิ์เข้าร่วมแล้วบ่าวรับใช้ยิ้มแย้มอย่างเบิกบานวันนี้ยังอยากจับผีเสื้อหรือไม่โอ้โหสะดุ้งโหยงโตเพียงนี้แล้วนึกไม่ถึงว่าจะยังจับผีเสื้ออยู่อีกไร้สาระอะผีเสื้อฉวยผีเสื้อฉวยโอ้โหถูกผีเสื้อหลากสีของสวนดอกไม้ดึงดูดเข้าให้แล้วพันกระพือปีกน้อยๆบินไปจับอินทรีพี่ใหญ่เจ้าลืมอะไรไปหรือไม่หนูน้อยซื่อหูวันนี้ไม่สนใจจะจับผีเสื้อมันดมพื้นซ้ายทีขวาทีราวกับกำลังหาบางอย่างครากรมันกำลังกระทำเช่นนี้ได้ศิษย์ที่หมดสติอยู่ บรรพตหลังเอาไว้คนหนึ่ง ยามนี้ทุกคนเห็นมันทำเช่นนี้จึงนึกว่ามันเจอบางอย่างเข้า อินทรีทองมองพี่ใหญ่ไล่จับผีเสื้อจนลืมเลือนทุกอย่างก็ทอดถอนใจยาวเหยียดตามซื่อหูไปซื่อหูตามกลิ่นของเจ้าวังมาถึงหอปี้ชวนของสำนักเทียนอีที่นี่เป็นสถานที่ที่เจ้าสำนักใช้ฝึกยุทธยามนี้ประตูใหญ่ของปิดสนิทซื่อหูเคาะประตูคนอยู่ข้างในบ่าวรับใช้ถามซื่อหูพยักหน้า บ่าวรับใช้เอ่ยอย่างฉงนว่าในนี้จะมีคนบาดเจ็บได้อย่างไรปกติแล้วนอกจากเจ้าสำนักก็มีผู้ใดเข้าไปเลยนะคลืนผืนสั่นสะเทือนขึ้นเล็กน้อยพวกเขาตกใจยกใหญ่สหายคนหนึ่งถามว่าหรือด้านในจะมีคนอยู่จริงๆซื่อหูกระแทกประตูเหล็กอย่างแรงหัวของมันกระแทกจนบวมเป่งทว่าประตูที่ของอยู่ก็ไม่เปิดมันกระแทกอย่างแรงอีกค่ะบ่าวรับใช้รีบเอ่ยว่าเออทำเช่นนี้เจ้าจะบาดเจ็บนะไม่สิเจ้าบาดเจ็บแล้วหนึ่งหนสองหนและอีกหนซื่อหูกระแทกจนหัวแตกเลือดอาบเหล่าชายฉกรรจ์ห้ามก็ห้ามไม่อยู่ในที่สุดโซ่เหล็กก็ขาดสะบั้นกุญแจสำริดร่วงซื่อหูพุ่งเข้าประตูไป บนหลังคาของห้องลับก็ถูกเจ้าวังพังจนเป็นรอยแยกเล็กๆได้สำเร็จเช่นกัน ซึ่งแลกมาด้วยพื้นใต้ฝ่าเท้าพังทลายลงโดยสมบูรณ์ นางดึงเข็มขัดยาวออกมาขว้างขึ้นไปลอดช่องบนหลังคานางจำได้ว่าตำแหน่งนี้มีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งนางออกแรงตรงข้อมือทำให้ปลายอีกด้านของเข็มขัด พันเกี่ยวกับมุมโต๊ะยื่นมือให้ข้านางเอ่ยกับจีมิงโลจีมิงโลคว้าข้อมือนางไว้คลืนพื้นพังทลายโดยสมบูรณ์กลไกหนาหนักของกว้านเริ่มทำงานบทกริดของจีมิงโลที่ร่วงลงไปไม่ทันระวังแหลกเป็นเศษเหล็กทั้งสองต่างอกสั่นขวัญแขวนแม้แต่กริดแข็งแกร่งยังเป็นเช่นนี้นับประสาอะไรกับร่างกายมีเนื้อหนังร่วงลงไปคงมีแต่กลายเป็นเนื้อเละกองหนึ่งทว่ามุมโต๊ะรับน้ำหนักของคนสองคนไม่ไหวจึงหักโครมเมื่อเห็นว่าทั้งสองกำลังร่วงลงไปในกว้านเลยกลายเป็นเนื้อเละจู่ๆซื่อหูกระแทกประตูพุ่งพรวดเข้ามางับเข็มขัดที่ไกลจะถูกดึงลงไปในรอยแยกเอาไว้กีบเท้าทั้งสี่ของมันยันพื้นเอาไว้อย่างเอาเป็นเอาตายส่งเสียงเสร็จแก้วหูเสียดสีจนเป็นรอยยาว ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นำบิดาซื่อหูใช้แรงทั้งหมดที่มีงับเข็มขัดไว้ไม่ปล่อยใช้ร่างกายเพียงสองขวบรองรับน้ำหนักของคนทั้งสองอินทรีทองกับเหยี่ยวบินเข้ามาและต่างคาบเข็มขัดไว้ออกแรงดึงขึ้นมาบ่าวรับใช้พาพวกสหายเดิมทีไม่กล้าบุกเข้ามาแต่นึกถึงซื่อหูที่สู้สุดชีวิตไม่สนใจสิ่งใดก็กัดฟันเข้ามาพวกเขาเห็นพื้นเปรแตกแล้วผ้าผูกผมสตรีเส้นหนึ่งแลบออกมาซื่อหูกับนกยักษ์สองตัวกำลังลากบางอย่างขึ้นมาหรือจะมีคนอยู่ข้างล่างจริงๆพวกเขาไม่ถามเช่นกันว่าเป็นใครในขณะที่ซื่อหูอินทรีและเหยี่ยวแทบจะหมดเรี่ยวแรงก็พากันโผไปคว้าเข็มขัดเอาไว้บ่าวรับใช้เส้นเอ็นตรงขมับกระตุกพี่จางไปหยิบเชือกมาเข็มขัดเส้นนี้จะขาดแล้วได้ได้ข้าจะไปหาคนสวนสำนักเทียนยี่ที่ถูกเรียกว่าพี่จางเป็นคนเลี้ยงเหล่าผีเสื้อหลากสีพี่จางล้มลุกคลุกคลานโผออกไปเจอเชือกแน่นหนาขดหนึ่งที่ห้องเก็บฟืนใกล้ๆนี้เขาปล่อยเชือกลงไปเจ้าวังมือหนึ่งดึงเข็มขัดไว้อีกมือหนึ่งดึงจีมิงโหลไม่มีมือเหลือแล้วจีมิงโหลเอื้อมมือไปคว้าเชือกไว้ในขณะนั้นเองเข็มขัดก็ขาดดังแกวกเจ้าวังล่วงลงมาฉับพลันชายอาภรณ์ม่วงบานสะพรั่งอยู่ในห้องลับอันมืดมิดดุจปทุมม่วงดอกงามเบ่งบานภายใต้ราตรีสีมืดจีมิงโลกางแขนโอบเอวคอดจิวของนางไว้แน่นผิวกายเขาร้อนเผา ผ่านเนื้อผ้าหลายชั้นทิ้งความอบอุ่นไว้บั้นเอวนางเจ้าวังไม่ได้เอ่ยคำใดจีมิงโลเงยหน้ามองรอยแยกบนหลังคาสีหน้าจริงจังเอ่ยว่ากุญแจเปิดการทำงานกลไกอยู่ในช่องลับด้านหลังรูปวาดเป็นเสียงของเจ้าสำนักพวกเขาพากันนิ่งอึ้งไม่คิดไม่ฝันว่าผู้ที่ถูกขังอยู่เบื้องล่างจะเป็นจีมิงโลเจ้าสำนักของพวกเขาบ่าวรับใช้ที่มีปฏิกิริยาเป็นคนแรกเร็วเข้าเร็วเข้าไปหากุญแจยังคงเป็นที่พี่จางที่ไปหาเขาเรี่ยวแรงน้อยที่สุดคนอื่นๆแรงเยอะจับเชือกได้ทว่าเมื่อรู้ว่าเป็นเจ้าสำนักเขาก็ชักตื่นตระหนกขึ้นมาซือโฮงับรูปวาดไว้อย่างคล่องแคล่วดีดออกมาจากช่องลับพี่จางโพลมหายใจยาวเหยียดได้กุญแจมาแล้วเจ้าสำนักฆ่าได้แล้วเดินไปทางซ้ายมือหกเก้าจีมิงโหลพูดยังไม่ทันขาดคำแผ่นหินใต้ฝ่าเท้าพี่จางก็พลันปริแยกเพราะดีที่ซื่อหูตาไวมือเร็วคาบเขากระโดดขึ้นมาทว่าที่โชคร้ายก็คือกุญแจในมือของเขาหล่นลงไปบนกว้านชั้นล่างสุดพร้อมกับกว้านที่ค่อยๆหมุนแต่ละรอบกุญแจก็จะไหลออกไปทีละนิดหากไหลอีกไม่กี่ทีคงได้ร่วงลงไป ในกว้านถูกบดละเอียดแน่รอยแยกสองรอยแคบเกินไปอย่าว่าแต่คนลงไปไม่ได้เลยแม้แต่อินทรีกับเหยี่ยวยังเบียดเข้าไม่ได้เคราะห์ดีที่อูโฮไล่จับผีเสื้อไปได้ครึ่งทางสุดท้ายก็นึกเรื่องสำคัญของตัวเองขึ้นมาได้ มันกระพือปีกน้อยๆบินลงมาภายใต้การบัญชาการของเจ้าวังมันลอดผ่านช่องรอยแยกอย่างสบายๆไปคาบกุญแจมาจากกวานทั้งสองได้รับความช่วยเหลือสำเร็จจีมิงโหลไม่กล้าอยู่นานที่นี่กำลังจะถล่มแล้วรีบออกไปทุกคนรีบพุ่งออกไปเพิ่งเข้ามาในลานเรือนอาคารด้านหลังก็พังคลืนฝุ่นฟุ้งตลบดุจคลื่นสมุทรแคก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 พวกบ่าวรับใช้สำลักจนน้ำหูน้ำตาไหลจีมิงโหลใช้ร่างกายกับแขนเสื้อยาวปกป้องเจ้าวังไว้ เจ้าวังหมดเรี่ยวแรงเกินไปจากการหาทางออกเมื่อครู่นี้บัดนี้สีหน้าค่อนข้างซีดเซียวส่วนจีมิงโหลถูกมารดาของเขาวางยากระดูกอ่อนแม้จะอาเจียนออกมาได้ทันกว่าครึ่งแต่ก็ยังตกค้างในร่างกายจำนวนหนึ่งนี้ซื่อหูใช้หูถูไถใบหน้าเจ้าวังเจ้าวังลูบซื่อหูไปมาเขาไม่เป็นอะไรซื่อหูบาดเจ็บแล้วเจ็บหรือไม่ช่างเป็นฉากที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆเสียงหยอกเย้าเจอความเย็นดุจน้ำแข็งพุ่งขึ้นจากที่ไม่ไกลเจ้าวังกับจีมิงโลหันมองอีกฝ่ายพร้อมกัน นั่นเป็นบุรุษในชุดคลุมสีดำใบหน้าเหี้ยมไม่คุ้นหน้าเอาเสียเลยโอ้โหกลับจำเขาได้ในปราดเดียวแกวกเป็นบุรุษที่ออกมาจากสำนักเชนจีเกือบจะเห็นเจ้าแม่เข้าสมุนของเชียโฮอี้โดยไม่ต้องสงสัยมือซ้ายของบุรุษเป็นตะขอที่หลอมจากเหล็กนิลแผ่กลิ่นคาวเข้มข้นออกมาเขายิ้มเย็นเอ่ยนายท่านพูดไว้ไม่ผิดเจ้าไม่ตายง่ายๆเช่นนั้นก็พอดีเลยเป็นข้าเป็นคนส่งพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเจ้าวังร้อยบุพากับเจ้าสำนักเทียนอี้ตกต่ำศึกนี้อีกไม่นานก็จะจบสิ้นแล้วจีมิงโลโบกฝ่ามือออกไปอย่างเย็นชาไอตัวไม่ประมาณตนบทสีหน้าไม่แปรเปลี่ยนชั่วขณะที่เข้าประชิดจีมิงโลก็ซัดฝ่ามือใส่เขาคืนจีมิงโลแขนชาเด็กบุรุษใช้ตะขอเกี่ยวแขนของเขาไว้เจ้าคิดว่าสิ่งที่มารดาเจ้าให้เจ้ากินเป็นผงกระดูกอ่อนธรรมดาอย่างนั้นหรือนายท่านคาดการทุกอย่างเอาไว้แล้วเพิ่มบางอย่างลงไปในสมุนไพรที่นางจับใจตั้งแต่แรกยามนี้คนที่ไม่ประมาณตนก็คือเจ้าเอ่ยจบเขากระแทกหมัดใส่จิมิงโลทำซี่โครงจิมิงโลหักไปหลายซี่จิมิงโลร่วงลงพื้นอย่างแรงเขาไม่มองแม้แต่น้อยรอยยิ้มเต็มใบหน้าทอดมองอินสวงที่หมดเรี่ยวแรงหมดแรงเผยตะขอเหล็กบนแขนซ้ายออกมาถึงตาเจ้าแล้วเจ้าวังอินนากลุ่มธมิตรเมื่อสังหารเมื่อถึงผ่านสวนดอกไม้ที่ไปลีเฉินบอกมาแล้ว เป็นประตูหลังของตำหนักแห่งหนึ่งจริงดังว่าคนผู้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรเหตุใดจึงคุ้นเคยกับกลุ่มธมิตรเมื่อสังหารเช่นนี้ลิงอินถามอีกเดียวเจ้าก็รู้เว่ยถิงเอ่ยพางแบกเขาทะยัน เข้าเป็นตำหนักของเจียนกวงเฉาลิงอินเอ่ยวิชาตัวเบาของเจ้าก้าวหน้าไม่น้อยเว่ยถิงเอ่ยโดยไม่ถ่อมตนสักนิดแน่อยู่แล้วไปดูเสียบ้างว่าคนที่แบกเจ้าเป็นใครดูธรรมดาสามัญแต่เป็นอาชญาด้านการต่อสู้อันดับหนึ่งแห่งตระกูลเว่ยลิงอินเงียบ เว่ยถิงแบกเขาพางหลบเลี่ยงศิษย์ที่เดินลาดตระเวนคนแล้วคนเล่าหนวดช่างเกะกะนัก พอลมพัดมาบังตาเขาแล้วจึงโยนหนวดกับหน้ากากหนังมนุษย์ทิ้งเว่ยถิงขมวดคิ้วเมื่อครู่นี้ลืมถามไปดิเฉินว่าห้องไหนเป็นห้องของเจียงกวนเชาลิงอินชี้ไปเบื้องหน้าห้องนั้นเว่ยถิงแสดงความสงสัยห้องนั้นดูเหมือนไม่ค่อยเผด็จการเลยนะลิงอินเอ่ยห้องนั้นละก็ได้ จะฟังเจ้าสักคราเว่ยถิงแบกเขามาหยุดตรงหน้าประตูแล้ววางลิงอินลงกำชับด้ามกระบี่ตรงบั้นเอวที่ประตูที่ปิดสนิทให้เปิดออกกลิ่นคาวโลหิตเข้มข้นสายหนึ่งผสมกับกลิ่นยาโชยข้าวโสด คิ้วเข้มของเว่ยถิงขมวดมุนเป็นภายในห้องเย็นเยียบมืดสนิทเจียงกวนเชาสีหน้าเฉยชานั่งอยู่บนเตียงพ่อบ้านชังตัวสั่นงันงกอยู่กับพื้น และข้างกายพ่อบ้านชังเป็นซุปที่ถูกกระบี่ปาดคออยู่แล้ว โลหิตข้นหนืดไหลเต็มพื้น ขดวนมาจนถึงปลายเท้าของเจียงกวนเชาพ่อบ้านชังเสียขวัญจนพูดไม่ออกตั้งนานแล้วเว่ยถิงอ้าปากสาวเท้าเข้าไปอย่างสงบเจียงกวนเฉาปลายตามองเขาอย่างเย็นชาแรงกดข่มอันแข็งแกร่งประหนึ่ง จับต้องได้ เจ้าก็มาฆ่าข้าเหมือนกันหรือเว่ยถิงเอ่ยข้ามาช่วยเจ้าต่างหากแต่ว่าดูท่าจะไม่ต้องแล้วเฮ้อ เจียงกวนเฉาเข้มเสียงเอ่ยอย่างไม่ยี่ระแต่สวะพันนี้แต่ต้องฆ่าได้หรือชยาโฮอี้น้อยนักจะคำนวณพลาด ต้องบอกว่าเจียงกวนเฉาแข็งแกร่งเกินไปแล้วแต่แข็งแกร่งขึ้นนึกเสียว่าเป็นชยาโฮอี้คาดไว้ เว่ยถิงประสานมือคำนับให้ทันทีเอ่ยประจบสอพอว่าท่านลุงเจียงองอาจท่านลุงเจียงขาดบุตรชายบ้างหรือไม่เจียงกวนเฉาเงียบ